วิธีอุดรูรั่วทางการเงินสำหรับคนที่กำลังสร้างตัว เพิ่งอยากชวนให้ทุกคนนะคะ นึกถึงภาพถังน้ำอะค่ะ มีถังน้ำอยู่ใบหนึ่งแล้วเรานะคะก็ใช้ความพยายามความภาคเพียรในการที่เราจะตักน้ำเติมลงไปในถังทุกวันทุกวันทุกวัน ตักเท่าไหร่ก็ไม่เต็มถังสักทีค่ะ เป็นเพราะว่าเรานะคะไม่ได้เดินดูรอบๆถังค่ะ ว่าถังนั้นมันมีรูรั่วอยู่ ทั้งรูเล็กรูใหญ่ รอบๆถังเต็มไปหมดเลยค่ะ วันนี้ก็เปรียบเสมือนกับว่าเรานะคะ ซึ่งเป็นวัยกำลังสร้างเนื้อสร้างตัว ขยันขันแข็งในการทำงาน หาเงินทุกวันเลยค่ะทำงานทุกวันเลยค่ะ บางคนที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญความฉลาดหน่อย ก็ไปลงทุนไปสร้างแบบ passive income เพื่อที่จะอยากได้เงินนะคะ ไว้ใช้ตอนเกษียณอายุ บางคนก็จะต้องมีภาระส่งเสียครอบครัวนะคะ ดูแลพ่อแม่ดูแลลูกทำงานสนุกสนานเพลิดเพลินทุกวันเลยค่ะ บางทีก็เหนื่อยมากทั้งกายนะคะ บางครั้งก็เหนื่อยใจ บางครั้งก็หนักสมอง ทุ่มเทในการที่จะสร้างเนื้อสร้างตัว จนลืมบางสิ่งบางอย่างไปค่ะ นั่นก็คือลืมดูว่าเรามีรูรั่วทางการเงินอะไรอยู่บ้าง วันนี้ค่ะ มันมีความเสี่ยงที่มันแฝงอยู่ในเงามืด ซึ่งเราไม่อาจที่จะควบคุมมันได้ทั้งหมด ยกตัวอย่างเช่น การเกิดอุบัติเหตุรุนแรงนะคะ ต้องใช้ค่ารักษาจำนวนมาก ป่วยหนักๆนานๆ ป่วยด้วยโรคร้ายแรงเรื้อรังนานๆนะคะ ซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้ค่ะ มันต้องใช้เงินจำนวนมากเลยค่ะ ในการรักษาพยาบาล และหนักไปกว่านั้นนะคะ ก็คือการทุพพลภาพค่ะ การทุพพลภาพหมายถึงว่าพิการนะคะทำงานไม่ได้อีกเลย แต่ในขณะเดียวกันอ่ะ มันจะต้องมีค่าใช้จ่ายใช่ไหมคะ คนพิการคนนึงอ่ะต้องนอนเป็นผักอยู่บนเตียงอ่ะ แต่ว่าในขณะนั้นอ่ะ นอกจากสร้างรายได้ไม่ได้แล้วเนี่ย มันยังจะต้องมีรายจ่ายเพิ่มเติมในเรื่องของค่ายาค่ารักษาพยาบาล ค่าคนดูแลอีก คนที่จะดูแลคนพิการคนหนึ่งได้เนี่ย เขาจะต้องเป็นคนที่รักเรา อาจจะไม่ใช่คนที่เรารัก บางครั้งคนที่เรารักมากๆ เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมา เขาอาจจะไม่ได้อยู่กับเราแล้วในวันนั้น เรื่องอย่างนี้ค่ะมันเกิดขึ้นได้ค่ะ ถ้าเราได้ดูนะคะ ได้เห็นในข่าวสังคมโซเชียลมากมายเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นดารา นักร้อง นักแสดง นักธุรกิจ คนดังๆ คนดังๆทั้งนั้นนะคะที่เป็นข่าว ไม่ว่าจะเป็นเด็กนะคะ เป็นวัยกลางคน เป็นผู้ใหญ่หรือว่าเป็นคนแก่ ทุกคนมีโอกาสเกิดโรคร้ายแรงได้ทั้งนั้น เกิดทุพพลภาพได้ทั้งนั้นค่ะ เรื่องราวเหล่านี้มันทำให้รายได้เนี่ยลดหรือแม้กระทั่งหายไปเลย แล้วมันก็จะเป็นรูรั่วที่ใหญ่มาก ที่มันจะดึงเงิน ที่มันจะผลาญเงิน ที่มันจะเผาเงินของคุณออกไป บางคนถึงขั้นหมดตัวเลยนะคะ แล้วบางคนหนักกว่านั้นค่ะ คือติดลบเลยค่ะ ต้องไปกู้หนี้ยืมสินมา ต้องไปขายที่ ต้องไปขายบ้าน เพื่อรักษาชีวิตให้อยู่รอด แต่วันนี้นะคะ ถ้าเพิ่งมีวิธีง่ายๆ โดยชวนทุกคนเนี่ยโอนความเสี่ยงให้กับบริษัทประกันค่ะ ซึ่งเป็นแผนประกันที่มาใหม่นะคะ AIA Health Happy ค่ะ เหมาเบิ้ลคุ้ม ยกระดับความคุ้มครอง ตอบสนองทุกไลฟ์สไตล์ พร้อมรับการดูแลที่หลากหลายค่ะ เริ่มตั้งแต่คุณรู้ตัวนะคะว่าคุณเกิดอาการผิดปกติค่ะ แล้วก็ไปเข้ารับการตรวจนะคะ วินิจฉัยจากแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ ปรากฏว่าคุณป่วยจริง ต้องไปนอนแอดมิทที่โรงพยาบาลค่ะ ค่าใช้จ่ายทั้งหมดตั้งแต่เริ่มต้นนะคะ แล้วก็รักษาต่อเนื่อง จนคุณหมอบอกว่ากลับบ้านได้ แล้วก็นัดมาใหม่ค่ะ คือการ follow up อาการว่าเป็นยังไงบ้าง แล้วก็ต้องดูแลฟื้นฟูนะคะ รักษาจนกว่าจะหาย เราจะเหมาให้นะคะ ตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะ เหมาเบิ้ล เบิ้ลก็คือถ้าเกิดว่าการเจ็บป่วยครั้งนั้นนะคะ มีทั้งหมด 6 โรคด้วยกันนะคะ 6 โรคนี้ก็คือเกี่ยวกับสมอง หัวใจ แล้วก็มะเร็งค่ะ มีทั้งหมด 6 โรคด้วยกัน ถ้าป่วยปุ๊บนะคะ เราจะเบิ้ลค่ารักษาให้เลยค่ะ แผนประกันแผนนี้นะคะ เริ่มตั้งแต่อายุ 6 ขวบเลย จนถึง 75 ปี แล้วก็จะให้ความคุ้มครองโดยการต่ออายุนะคะ ต่อเนื่องรักษาได้จนถึงอายุ 85 ปีเลยค่ะ จะมีทั้งหมด 5 แผนด้วยกันนะคะ เริ่มต้นตั้งแต่ค่ารักษารวมนะคะ 1 ล้าน 5 ล้าน 15 ล้าน แล้วก็ 25 ล้านค่ะ ซึ่งประกันสุขภาพแผนนี้เนี่ยนะคะ ที่บริษัทเนี่ยขายดีมากๆเลยค่ะ โดยเฉพาะสถานการณ์ตอนนี้นะคะ โควิด พอโควิดมาเนี่ย หลายคนมอง
หาประกันโควิดโควิดโควิดกันทั้งนั้นเลย แล้วก็ประกันโควิดเนี่ยมันก็ดีที่ว่า เจอจ่ายจบ
แต่จริงๆแล้วมันไม่จบแค่นั้นค่ะ เรายังอาจจะสามารถเป็นไส้ติ่งแตก เป็นนิ่ว เป็นโรคต่างๆ เจ็บไข้ได้ป่วยต่างๆ ตามมาอีกเยอะแยะเลยนะคะ ถึงแม้กระทั่งคุณรักษาโควิดหายแล้วเนี่ย แต่โควิดเนี่ยมันเป็นโรคไวรัสที่ลงปอด มันไปทำลายปอด
ปอดของคุณจะไม่ได้กลับมาเหมือนเดิมค่ะ
เพราะฉะนั้นคุณอาจจะไม่มีโอกาสได้ซื้อประกันสุขภาพอีกเลยก็ได้นะคะ วันนี้ค่ะ ถ้าคุณสุขภาพแข็งแรงดีนะคะ สามารถทำประกัน AIA Health Happy ได้
วันนี้เนี่ยการทำประกันสุขภาพเนี่ยมันเหมือนเป็นการซื้อความสบายใจ เป็นการอุดรูรั่วทางการเงิน เวลาเจ็บป่วยนะคะ ก็มีคนช่วยรักษา นั่นก็คือหมอที่ดีที่สุด ที่เก่งและเชี่ยวชาญที่สุด และมีบริษัทประกันมาช่วยออกค่ารักษาพยาบาลให้กับคุณด้วย
หรือแม้กระทั่งคุณเกิดตกเป็นบุคคลทุพพลภาพก็จะมีเงินเลี้ยงดูให้ด้วยนะคะ แล้วถ้าสมมุติว่าตอนนี้เราอายุ 25 ปี เป็นวัยที่เริ่มทำงานสร้างเนื้อสร้างตัว แล้วซื้อแผนประกันแผนนี้ไว้เนี่ยนะคะ อายุ 25 ถ้าซื้อแผนประกันสูงสุดที่ 25 ล้าน คุณจ่ายเบี้ยประกันเพียงแค่ 30,000 ต้นๆ เท่านั้นเองค่ะ ฟังไม่ผิดค่ะ 30,000 ต้นๆ แลกกับค่ารักษาพยาบาลถึง 25 ล้าน และถ้าป่วยด้วย 6 โรคที่บอก ก็เบิ้ลให้ถึง 50 ล้านเลยนะคะ การทำประกันสุขภาพ ถือว่าเป็นการวางแผนการเงินที่ชาญฉลาดค่ะ เพราะว่าคุณใช้เงินบาทแลกกับเงินพัน คุณใช้เงินหลักหมื่นแลกกับเงินหลักล้าน และถ้าฟังมาถึงตอนนี้แล้ว คุณสนใจที่จะสมัครแผนประกันแผนนี้นะคะ อย่ารังเลใจเลยนะคะ ติดต่อมาที่เบอร์นี้ได้เลยค่ะ หรือ add ไลน์แอดมาได้เลยนะคะ inbox มาก็ได้ค่ะ หวังว่าจะได้ดูแลนะคะ ในเรื่องของประกันสุขภาพ และพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย